ผ่านมาแถวสายไหมแล้วเห็นร้านนี้คิดว่าเป็นแค่คาเฟ่เพิ่งรู้ว่ามีขายมื้อเย็นจริงจังด้วยแล้วบรรยากาศดีร้านสวยแบบนี้คุณนั่งได้ทั้งวันจริงๆ
แล้ว
ครบจบทั้งกาแฟมัทฉะ brunch หรือจะจิบไวน์ดินเนอร์เลยก็ได้
เขา
ชื่อร้าน Tarine แค่ทางเข้าก็คือดูดีมากแล้วที่จอดรถเยอะด้วยบรรยากาศคือร่มรื่นสบายตา clean clean เขียวๆวันนี้คือตั้งใจนั่งด้านในจัดเต็มเซตสำหรับดินเนอร์เลยแรกที่ต้องสั่งซี่โครงบาร์บีคิวแกดูจานใหญ่มากซี่โครงแบบเปื่อยนุ่มรสชาติซอสคือเข้มข้นเค็มแบบถูกต้องแล้วซอสหมักเข้าเนื้อมากต่อไปขาหมูเยอรมันขาใหญ่มาก
แต่ จาน วัน จาน
ตัวหนังด้านนอกกรอบไม่อมน้ำมันแต่เนื้อด้านในยังมีความชุ่มไม่แห้งแล้วมีน้ำจิ้มให้เลือกตั้ง
แล้ว
3 แบบกินแล้วเข้ากันเลยที่สายเส้นกันบ้างเป็นสปาเกตตี้ที่ไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ซอสมะเขือเทศเขาจะมีความเผ็ดนิดๆหอมกลิ่นเครื่องเทศแล้วเสิร์ฟพร้อมกับซีฟู้ดคือมันเข้ากันเลยไม่เลี่ยนต่อไปแซลมอนที่เขาเสิร์ฟคู่กับพอนสึซึ่งมันจะทำให้สดชื่นด้านบนยัง
มา และ จาน แต่
top ด้วยทรัฟเฟิลกับไข่กุ้งซึ่งมันจะเพิ่มความหอมแล้วก็ texture กรุบกรับฉันชอบมากจานนี้ปลากระพงในซอสอะไรสักอย่างตัวนี้คือซอสมันจะมีความตัดเลี่ยนคล้ายกับพวกมัสตาร์ดปลาชิ้นหนาสดเด้งกินแล้วเข้ากัน
ส่วน เนื้อ อาหาร
อิตาเลียนจะขาดคาลามารีได้ไงปลาหมึกชิ้นใหญ่ทอดมากำลังดีมีความหอม
ซอส
dill จิ้มแล้วเข้ากันกินเล่นแนะนำเป็น
ของ
mix fry จ้ะเขาจะเป็นแบบมันหลาย ๆ แบบชอบที่สุดในอันนี้ก็คือมันหวานแกอร่อยมากเด็ก ๆ ชอบแน่นอนดื่มฉันสั่งตัว
เครื่อง
signature มาด้วยอันนี้คือเปรี้ยวสดชื่นกินง่ายหอมสตรอเบอรี่ลิ้นจี่ถ้าใครสาย
หรือ
drink เขายังมีน้ำเก๊กฮวยแล้วน้ำองุ่นด้วยนะบอกเลยว่าครบจบร้านดินเนอร์กินดื่มพร้อมอยู่แถวสายไหมบอกเลยว่าร้านนี้อย่าพลาด
ใคร